สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขสุขนเด้อนี่มีตอนหัักขอซูซองเบาไกลครับ่น้องอีวิวหลุมดอบบวานสดจอยนะ่น้อง นเป็นถงน้าพี่างเงยส่วนก้อนหินนี่เพิ่งก็ถุบแล้ว อ๋อม oh, ันเห็น yeah, ย <ujemy> ังถ <t ip le word> ูกคนลิ né. ้นบ่เนี่ยสวัสดีพี่น้องเขียวตัวหมาเขาใจเนาะเยอะย่างเมึงรอบๆกันเี่นเด้อมิกไบพี่น้องมิกไบมิกไบของท่านพ่อ มีวิวของเ s ่อนซวจอยพี่น้องยซจอยใส่อเอมเดียวพี่น้องเลยเเรื่องติดเเรื่องติดตามพี่น้องด้อเรื่องติดตามก็แชร์พี่น้องหันเลยยิ้มงงานดูถ่ายพี่น้องหน้าเหียเถาแล้วปะเถาแล้วปะถ่ายเลยไอ้ก๊ยังไ่ถ่ายดอก น่ะบ้านชันจอยก็สิประมาณนี้กินไสายนี่เจ้าเห็นยังไงเทพพื้นเทพพื้นของทั้งหน้านี้ทั้งรังเออสร้างใหม่อืมพุทนตกนอนเปื้อนขี้เกอสขาหนาฝนแล้วฮะมันเขาหนาฝนแล้วไหมนั่นแหละขี้าหนาฝนไปลงหายลงหน้าเลยล่ะไปลงหายไปลงหายลงหน้าเลย

ยาหัลชิบัตต์พร้อมพี่น้อยมาศิว่ามันยาวจอยแหกจงผมอยาาแหกกระจอยเออพร้อมก่อนันนี่หินทรายเ้าสีเทพื้นเนาะนนะมารีวิวให้มองทีเทเทพื้นและหินทรายที่เราทีเทเดินบ้านส่งเนี่ยนี่แหละเปิดโรงเรียนแนละ้ว ขอนองอันเตะพี่น่องจังไรใช่เดินบันส่งกับเดินตะกาะที่เทปูนพี่น่องอืมมาเป็นยังไงไปวนไป ไปดูวะยังพ่นงไปดูกันะนะว่าบ้าสิบแปดป่งยังพ่นงโอ้ยมันขอไปของเองโอ้ยนะเนเ่ยับไปกินย่างายุมไิจาอก็กมน้บากักิเปเ,ปเ็นเิมาพินขึ้นนกินยงมน สิบิลสอยเรือสัตว์พเนาะมามาขันตายกันพี่เอ้ยมาขับทกันพี่น้อะเขามาเบ่งเัินอันนั้นมองหินกองหินกองทรายพี่นาะมองหอยเซเดินบ้านเนินาเดินบ้านเนาะเดินบ้านเนาะเดินบ้นนาบ้านะเินบ้นาะเดบ้ะินบานเนะ้านาะเ้านเนด้เิน้านเองะิาะเนานนเ้านเนาะ้นเดนานนะ้เนาะนะเ้ะ โกนเนาะฟุดวันโอ้ยวัวหายไก่แล้วพี่น้องเรายันตีเรืองเดี๋ยวเขาจะว่าทารุณสัตว์เนาะสิสอยนะชิอยในน้องห้องกุ้งกุ้งให้ยันมันกัดผัวแหงพี่น้องได้สอยได้หวะนี่พี่น้อง ลัมาเขา,าเรือดชายเร <c oughs> ือดหยิไลยมา,ยมาปดไมมาเนี่ยิชก <c oughs> ให้กล้องฮะอเอ๊ะหม่องฮหนนี่ยฮนไหมไฮนข่นรูบนี่เขาฮหนก่อน คนพ่นหองนหนแต่นั่งบอกคุณจ้าคนฮ่นพหอะขอโทษขอพระเจ้พระองค์เจ้าสบาีพี่หฮันุ่ฮัรุ่สบารีเพระเจ้าบ่นาเลยบ่นอะไรเฮ้ยมันสิมมนสิตัวใดยุดตัวไหอตไรบ้า

ี่แหลพี่น้องไอ,อ้ิยสังกันเอ่อกีฬามาเมื่อกี้เนาะถือหาละใจเขามาในี่ลงเหียนก็คือเส็เยดบ้านเดินบ้านส่งแล้วก็เดินตะก้อแลพี่น้องหันัะเขียนเขาดึงดูดห,นหนนันักเียนเนาะบ่อยขาลงเหียนหินหดหลดละสองมันสามมาั้งใช่โหลดละพันสม้าแ่อต่อันนี้รหลหญ่เฮ้โอ้โหมันมันสีายแค่กว่า เอ้ยอันนี้มันอันจะเป็นรถใหญ่แล้วตัวนี้คือรถสามห่อสามห้องโตน่ะสิพันกว่าหินเออทรายนะหินกับทรายนะเออรถพันกว่ารถน้อยอันนี้รถหนึ่งรถใหญ่เนี่ยเจ่ารถสองสามพันผมจ๊ะใครเ่อใครเห็นจะเขาก็สั่ง้แลสร่าเองสองสองพืชพืชจ้ากับบุฟเ่า Sao đó, đây? Thế à? Ừ. Cái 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 và Một sẽ Một ngày không. Van, van Một ngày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  Một văn Một nó Một ngày พี่น้องไก่เขาขอบคุณหลายๆเนาะขอบใจหลายๆเนาะทานผู้ใหญ่เนาะแลักกาทางสมาคมหลายๆฉากส่วนเนาะถี่มาเป็นส่วนร่วมในเราสวนรวมนอนอยู่ในห้องเยียนเฮ้าได้จัดขึ้นมากีฬาขึ้นมาเนาะก็เพื่อหารายได้เข้าห้องเรี่ยนนี่แหละพี่น้องแล้วก็นี่แหละเหตุเดินบ้านให้นเรียนเฮาเนาะก็เขาให้บุญหลักษาทุก่านเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงตลอดไปว่าฝากส่วนแรกก็ตามเนาะไก่ขอขอบคุณ แทนพงเฮียนไทยลายหมองลายบ่อนเนาะเยีขอบใจเลยลายพงเฮียนบ้านเดียวกันเนาะอือบ้านเดียวกันเนาะแต่คนละบ้านเนาะบ้านเดียวกันลากินดิวอ่าพี่น้องลากินเด็กพี่น้องค์ี่บ้านพีคลิปนี้กับเขาช่วยกันด้วอืมสร้างจ่ายสายออมพี่น้องาปติดตาทินพี่น้องได้ปฏิตินหมดกระแสเพล่อมกระเพานน้องเคยพล่อมต่อเนั้นพี่น้องน้องไก่นดำ โอเคพี <c oughs> okay, okay, okay. Okay, ่น้องคิปนี่เขาจบลงเีสมินจากฝั่งนองเนาะรินพันกันคอสดคอไฟลายพี่น้องอาบ๊ายบายพี่น้องพอกันคิมหน้าเนาะอยู่ดีมีแหงสขุสกคนลายพันนาติดตาพนเด้อตา